สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทักทายกันด้วยปืนคาวบอยสุดแสนคลาสสิกอีกกระบอกหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้ามาริน 1894 ครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบปืนคันเหวี่ยงมากเลยครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ดูหนังคาวบอยตั้งแต่เด็กๆนะครับ เห็น คุณจอห์นเวนเนี่ยถือปืนคันเหวี่ยง นะครับ ก็ประทับใจนะครับ แล้วก็ผนวกกับตัวเองเนี่ยก็เป็นสิงห์ปืนซ้ายนะครับ ซึ่งผมว่าปืนคันเหวี่ยงเนี่ยถูกจริตกับ การใช้งานมาก เพราะว่างานได้ทั้งมือซ้ายมือขวานะครับ แล้วก็กระบอกนี้ก็เป็นมาริน 1894 นะครับ ซึ่งขนาด caliber คือ .44 นะครับ .44 แมกนัมก็ไม่ใช่ปืนผมนะครับ เป็นปืน เพื่อนรักคนหนึ่งนะครับ ก็อยากจะปรับปรุงนะครับ มารินเดิมเนี่ยมาก็คือจะมาจากโรงงานเป็นแบบนี้ดั้งเดิมก็คือจะมีศูนย์เปิดหน้าหลังนะครับ ซึ่งถ้า เราสายตาชักกว้างไกลนะครับ ยิงก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็คราวนี้ มาริน 1894 โมเดลหลังๆเนี่ยทางโรงงานเนี่ยเขาก็มีการทำ ปั๊บเกลียวนะครับทำฝังตัวหนอนไว้ 4 จุดนะครับ เพื่อจะให้ใส่พวก รางเสริมขึ้นมาได้นะครับ วันนี้ก็เลยมาขอแนะนำนะครับว่าจะปรับปรุงเจ้ามาริน 1894 กระบอกนี้นะครับ ให้มัน เพิ่มความสนุกในการยิงกับอุปกรณ์สมัยใหม่ได้ยังไงบ้างนะครับ ก็มาดู อันแรกก็คือเราจะใส่เจ้ารางพิคาทินี่เข้าไป เป็นรางสั้นๆตัวนี้นะครับ รางพิคาทินี่เราติดเข้าไปข้างบนกระโหลกของปืนเนี่ยครับ พอเราติดเข้าไปเสร็จเนี่ย นะครับ พอเราใส่เข้าไปเสร็จนะครับ ก็เอาน็อตที่เป็นตัวหนอนเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่แทนเข้าไปเสร็จเนี่ย ปืนเองก็จะมีรางพิคาทินี่เพื่อทำให้เราสามารถจะติดกล้องจุดแดงหรือว่าไรเฟิลสโคปได้นะครับผม รางตัวนี้ก็มีข้อดีอีกอย่างก็คือเป็นราง low profile นิดนึงนะครับ คือเราสามารถจะให้ศูนย์เดิมได้นะครับ แต่ผมลองแล้วก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ใช้งานได้ต้องบอกว่าใช้งานได้อยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นสูตรแรกนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราติดตั้งแล้วหน้าตาเป็นยังไง
พวกนี้แค่เป็นพวกเกรดแทรกให้พวกติดตั้งไม่ยาก รอบนี้มาเยอะไหมฮะรัง ยังไม่เห็นจำนวนเห็นว่ามาน้อยน้อยนิดเดียวมีแต่รัง700อันไม่สั่งรังนะลองทำ
เราก็ทำการติดรางเข้าไปนะครับ แล้วก็เราสามารถจะใส่กล้องจุดแดงหรือแม้กระทั่งเป็นกล้องไรเฟิลสโคปก็ได้ครับ นี่เป็นสูตรแรกเลยครับครับ ส่วนสูตรที่2เนี่ยก็เป็นสูตรซึ่งทางเจ้าของปืนนะครับ อยากได้นะครับ เราก็ไปดันด้นหามาให้ครับ ก็คือเป็นราง Picatinny นะครับที่มี ศูนย์ในตัวเลย อันนี้เป็นของยี่ห้อ XS Size นะครับผมนะครับตัวนี้จะเป็นรางยาวนะครับ ซึ่งวิธีการใส่เนี่ยจำเป็นจะต้องเคาะศูนย์หลังตัวเดิมออกนะครับ เราเคาะเอาศูนย์หลังไปแล้วแต่ว่าอันนี้เนี้ยตัว XS เนี่ยให้ศูนย์หน้าศูนย์หลังมาเลยเป็นศูนย์รูนะครับ เดี๋ยวมาติดตั้งให้ดูว่า หน้าตามันจะแจ่มแมวไงบ้างนะครับ
มันให้มันจะมีน็อตอยู่ข้างใน ได้แล้ว ครับ
2 1
ครับจะใส่เจ้า ตัวรางกับศูนย์ XS Size นะครับ เราก็จะต้องถอดศูนย์หลังแล้วก็ศูนย์หน้าของ เจ้าปืนคันเหวี่ยงตัวนี้ออกนะครับ ก็วิธีการนะครับก็อย่างที่ถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูนะครับ ผมก็คือจะต้องตอกตัวศูนย์หลังออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้วิธีตอกเบาๆนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็คือต้องตอกศูนย์หน้าออก มันจะมีสกรูอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ขันตัวนั้นออกแล้วก็ไขตัวด้านหลังออกครับ เท่านี้ก็กลายเป็นปืนเปลือยๆแล้วนะครับผม คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการใส่เจ้าศูนย์ XS Size กันดูครับ
โอเคครับ
ครับ คราวนี้มาดูครับว่าสิ่งที่ XS Size นะครับให้มานะครับ ก็มี ชุดสกรูเยอะแยะหมดเลยนะครับ อันแรกก็คือมีรางนะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้เป็นรางยาวกว่าปกตินะครับ ยาวเลยกระโหลกมา ส่วนตรงนี้เราจะมายึดกับตัวแท่นศูนย์หลังนะครับ วิธียึดก็คือเราจะใช้ตัว เพลทตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปแทนศูนย์หลังเดิมนะครับ แล้วก็จะใช้เจ้าสกรู หนอนนะครับ ยึดนะครับ เพื่อกดให้มันแน่นนะครับจากนั้นใส่มาเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ยึดเข้าไปทีนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการยึดกัน ส่วนศูนย์หน้าก็คือเป็นศูนย์ใบมีดมาเลยครับ อย่างสวยงาม แล้วก็ใช้สกรู2ตัวยึดนะครับ อันนี้ก็จะมี สีให้เห็นชัดเจนนะครับ ก็ยิงง่ายกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ศูนย์หลังเนี่ยก็ยึดแทนตัวนี้นะครับ ศูนย์หลังก็ให้มาเป็น2ขนาดนะครับ มีรูเล็กรูใหญ่นะครับ ก็เจ้าของบอกเอารูใหญ่อยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตรงด้านข้างๆนี่ก็จะมีสามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับ ให้ เวลาเราตั้งศูนย์ซ้ายขวานะครับผมใส่ตัวนี้ก็ไปแทนครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นน็อตที่ยึดนะครับ ที่เป็นน็อตที่ยึดกับกระโหลกของปืนนะครับผม แล้วก็แถม XS ยังใจดีให้เจ้า Loctite มาอีกเรียบร้อยเลยนะครับ สีฟ้านะครับ ก็เวลาใช้เราก็จะใช้ Loctite จ่อไปก่อนไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ไว้นิดหน่อยแล้วก็ขันเข้าไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักรับรองไม่มีหลุดแน่นอนเดี๋ยวไปดูวิธีใส่กันครับว่าเป็นไง
เสียงดังเสียง มันล้ม
ครับพอหลังจากใส่เจ้าศูนย์ XS Sight เข้าไปนะครับ พร้อมรางนะครับ ผมว่า เจ้า Marlin1894 ตัวนี้ก็ดูดุดันขึ้นมาทันทีนะครับ เป็น แนว เรียกว่าคันเหวี่ยง tactical แล้วครับ มีศูนย์หลังซึ่งเป็นศูนย์รูนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นศูนย์ไม่ใช่ไฟเบอร์เป็นศูนย์แต้มขาวนะครับ จะเห็นชัดนะครับ ก็แล้วก็อยากจะเล่นอะไรเนี่ยซนตัวนี้ได้สารพัดอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะติดเป็นกล้องติดปืนกล้องจุดแดงนะครับ ทำได้หมดเลยนะครับก็เท่านี้แหละครับสำหรับคนที่ ชอบในปืนคลาสสิกนะครับ แต่อยากมีลูกเล่นมากกว่าเดิมนะครับ มาหาเราได้ครับ เรามีทางเลือกให้ท่านเสมอ